สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้หลังจากที่เฮาเอ่อเฮ็ดเอ่อมีเกมเกมกีฬาแข่งขันกันเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าโอ้ยบ่ธรรมดาค่ะจวดจาดฟาดบึ้มเบานัวหัวมวนพ่อใหญ่ยิ้ม
ครับ
หลังจากที่กินข้าวปุ้นนี่เป็นยังไงฮะความรู้สึก เจ้าได้ที่เท่าไหร่ก่อน
ในที่สามครับ
โอ
ในที่สาม
้ได้ที่สามโอ้ยบ่สมความเบาเนาะบัดนั้นว่าอันถ้าเขาว่าสามโลสี่โลห้าโลบัดนี้เอาไปเอามากินเบิดหลายปานใดนี่
ไม่ลงโล่นะครับ
ฮะ
ไม่ลงโล่เนี่ย
โลเดียว
ครับ
โอ้ได้ที่เท่าไหร่บัดนี้
ที่สาม
ที่สามโลหนึ่ง
ฮะ
มีรางวัลได้จักบาท
ห้าร้อยครับ
<laughs> โอ้บ่สมความเบาเนาะเงืดอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องโปรเจกต์แรกอันนี้คือแบบว่าทดสอบเว้านัวหัวม่วนกันบ่ได้บ่ได้อิหยังมากมายบ่ได้ซีเรียส
สิกล้านอนผู้เดียว
อย่าพึ่งมันบ่เป็นหยังดอกต่อไปเฮาจังว่ากันสมมุติว่าต่อไปโปรเจกต์ที่สองสมมุติว่าแม่สุภาพจัดโปรเจกต์ที่สองนี่
มีสุขเงียบ
เจ้าสิสู้บ่
ฮะ
เจ้าเว้าให้เจ้าไว้ให้แฟนคลับ
โซอยู่ครับ
เอฟ ซี ฟังว่าต่อไปโปรเจกต์ที่สองถ้าเทียมแม่สุภาพจัดอีกเจ้ามีเจ้าสิสู้บ่
ขอบใจ
โซอยู่ครับ
สู้อีกแล้ว
ฮะ
โอ้ยเนาะแต่เป็นบ่สมความคุยว่าย่องเพิ่นย่องว่าเขาเขาเจ้าเอิ้นว่าคุณสแตกบ่สมความคุยอีหลีว่ะเออเงือดไหลพะนะกินแบบว่าจังไดมันแค้นขึ้นแค้นขึ้นหรือจังไดมันคือบ่เบิดพอสองโลสามโล
มอน้ำยามเพชรพอ
บอกแล้วบอกแล้ว
เอาน้ำยาเพชรโพด
มัน ฮะ
ว่าให้กินเทละติ้วเทละติ้วทีนี้จังแท่สามโลบึ้มลงซ้ำกะละมังแล้วก็
เออ เออ
สดกินสดๆนั่นไหม
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับว่าแท้เทียเดียวบ่หรือว่าจังได
อย่างเทศแสดงมันอืดว่ะนะ
มันยืดอืดบัดนี้เจ้าต้องฉลาดเด้บัดนี้เจ้าอย่าเฮ็ดจังซี่เด้ออืมเดี๋ยวหาเทีย
อืดตัว เอาทีละติ้ว มือรุ่นเบิ้งสิบอกถ้าข้าวปุ้นมันเผ็ดจะเอาน้ำเศร้าข้าวปุ้นก่อน
อืม อืม
แล้วก็ตักน้ำยาหน่อยๆแล้วก็ใส่น้ำปลา
อืม เอาอันนี้ที่แรกแล้วหอยบ่ใส่น้ำยานะกินอย่างเดียวเนาะ
อือมันก็อืดตัวเนาะ
เออเงืดอยู่พี่น้อง
ปานนั้นขี้คุยว่าได้จังสั้นจังสี่หาโล
เออภาษาสามโลว่าติภาษาสามโลอันนี้กินเบิดบ่ฮอดบ่พอสองโลซ้ำเอ
เออ เอาไปมาได้ที่สาม ได้ที่สามซ้ำโอ้ยพอดี
อ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ว่าอยู่ใน
เอาเสียงผู้ใด
ต่างประเทศหรือว่าในประเทศ
ครับ
พี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะเอฟ
ครับ
ซี ที่ว่ามาซอยให้กำลังใจหรือว่าซอยสนับสนุนซอยเป็นกำลังเงิน
ครับครับ
รางวัล รางวัลมาให้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็พร้อม ของคุณแม่สุภาพ
งวดหน้า
ที่ว่าค่าอาหารการกินค่าข้าวปุ้นหรือว่าเป็นส่วนรางวัลนำก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ว่า
ครับ
อยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นครับ
ที่เพิ่นโอนให้
ขอบคุณประหลัด
แต่ว่าเดี๋ยวจะคุยกันหลังไมค์รายละเอียดต่างๆเนาะ
แม่น แม่น พี่รัตนาพี่
อืมคุณ
แอลอี ดี
ลูกสาวบ่ลูกสาวข่อยบ่โอ
ลูกสาวกับพี่รัตนาจากเยอรมัน
้ รัตรัตนาจากเยอรมันลูกสาวข่อย
ครับ
จากจาก
แล้วก็ลูกสาว แอล อี ดี แล้วก็ผู้ใดอีก
แล้วก็สุขุสุขคนแหละครับ
ทุกๆคนล่ะค่ะที่ว่าแม่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณแม่สุภาพหรือว่าของอ่าลุงยิ้ม
ครับ
แม่นครับเพิ่นก็ส่งมาก็คือให้ทีมงานที่นี่แหละนางเอกป้าหน่อยนี่แหละครับทีมงาน
เนาะ ค่ะบ่คือคือบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มันเป็นการที่ว่าเฮาบ่ได้ไปซีเรียสคือคุณแม่สุภาพคิดคอนเทนต์ออกมาแล้วก็มาเฮ็ดเฮ็ดให้พี่น้องได้เว้านัวหัวม่วนแล้วก็บ่ได้ซีเรียสบ่ได้คลายเครียดค่ะโอ้อันอ่าให้คลายเครียด บ่ได้ซีเรียสแล้วก็บ่มีอิหยังมากมายแม่นบ่
ครับ
อืมคือเป็นการว่าให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง พ่อพ่อบ่ได้ปวดหัวพ่อบ่ได้เครียด เดี๋ยวนี้ก็
นี่แม่
เป็นการสวนสีเฮฮา
คือจังว่ากินก็ยังยิ้มบ่แม่เว้านะ ขนาดกิน
เออขนาดกินอิ่มบ่อิ่มก็ยิ้มคือเก่าสมชื่อว่าพ่อใหญ่ยิ้มเนาะเงือดหลายบัดนี้สมมุติว่าต่อไปนี้หาเทียแม่สุภาพมีโปรเจกต์ใหม่เจ้าสิสู้บ่นี่
สู้ครับแต่ต้องเป็นไหม
เปลี่ยนไว้แบบใด
อืม
เปลี่ยนไว้แบบใด คือ ความรู้สึกอยากให้เฮ็ดจังได
ขอบคุณหมอแล้วพี่น้อง
ต้องเฮาต้องหาคอนเทนต์เฮาต้องหา
พี่น้องให้เอายังมันแข่ง
หืม ต้องหาแนวเฮ็ดใหม่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องให้ให้เฮาคุยคุยกันซะก่อน
ครับ
แม่สุภาพต้องไปหาหาคอนเทนต์ใหม่ก่อนว่าสิเฮ็ดแบบใด เอ่อต้องคุยกันซะก่อน คันมีผู้ท้าชิงสิเอาจักคนหรือว่าสิเฮ็ดจังไดสิกินหยังแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดพอให้พี่น้องเฮาได้เว้านัวหัวม่วน ก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมายแม่นบ่ เจ้าสิเอานำหมู่อยู่แม่นบ่
ครับครับเอาอยู่
อีกคอนเทนต์หน้านี่
ครับ
สิเอาอีกแม่นบ่คันแม่สุภาพจัดให้นี่
ครับ
โอ้พี่น้อง เราบ่ยอม เราก็ยังสิสู้สู้ๆแม่นบ่
ครับสู้ๆ
สู้ๆอย่างเดียวโอ้พี่น้องบ่ย้านพะนะ บ่ย้านคันมีผู้นั้นมาท้าชิงอีกก็บ่ย้านอีก
ครับครับ
อืมโอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ ลุงยิ้มสู้ๆอย่างเดียว บ่ย้าน แพ้บ่ชนะก็ถือเป็นเกมกีฬาเนาะ เฮาบ่ได้ซีเรียสในจุดนี้แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
ถือว่าเป็นเกมกีฬาค่ะพี่น้อง บ่ได้คิดอีหยังมากมายในจุดนี้
แต่จริงอยากกินนั้นเบิดสันเบิดอยู่ครับ
ฮะ
แต่มันบ่เบิด
อืมอ
ท้องลาบ่ไหว
ืม ท้องมันรับบ่ไหวว่าติบัดนั้นว่าสามโลเอามาโลดเอาที่แรกแม่สุภาพตั้งแค่สามโลพี่น้อง
มันอืด
ครับ
ตั้งแค่สามโลบัดนี้ปลุกลูกก็ว่าเฮ้ยภาษาสามโล พ่อใหญ่ยิ้มก็เออภาษาสามโล บัดนี้เอาไว้มากินฮอดบ่เบิดพอสองโลพี่น้องแต่ละคน เอาไปเอามาเออก็เลยถือว่าธรรมดาซะ เฮาก็สิได้ฮู้ว่าประมาณใดเนาะ บัดนี้
ครับครับครับ
เดี๋ยวโปรเจกต์หน้าเฮาจังว่ากันใหม่ว่าสิมีหยังมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเว้านัวหัวม่วนกันอีกสวนเสเฮฮากันอีกเอ่อติดตามช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพค่ะ จังว่ากันไหมเฮากะบ่ได้ไปซีเรียสมากมาย ทุกสิ่งอย่างก็คือ หาคอนเทนต์ คอนเทนต์ใหม่มาเดี๋ยวไปโสกันว่าเฮาสิเอาหยังสิเฮ็ดหยังมา มาโสกันซะก่อนแล้วจังให้พี่ให้น้องเฮาได้รับรู้ว่าประมาณใด
อยู่ได้บ่ล่ะ
ฮะ
อยู่ได้บ่นี่คือเป็นเป็นจังไดสบายบ่ล่ะ
ได้อยู่ครับอยู่ได้อยู่
อย่าบอกเด้อว่า เจ็บท้องปวดท้องนี่อย่าบอกเด้
แม่
อืม
บ่เป็นหยังนะ
ลงมาสิบ่ยิ้มเสียนออกตามผู้ดังออกหูบ่
อืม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 บ่เฮาต้องเฮาต้องหาคอนเทนต์ใหม่แบบใหม่งวดหน้า
บ่เป็นหยังนะครับ
มีอีกค่ะพี่น้อง
โปรเจกต์
อย่าลืมนะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวแม่สุภาพมาคิดคอนเทนต์ใหม่ก่อนว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดแล้วเฮาสิเอาจักคน
ต้องพร้อมกันนี้เนาะ
รางวัลเท่าไหร่
ต้องพร้อมกันนี้เนาะ
เออเฮาต้องปรึกษากันก่อน
ครับต้องให้ ต้องให้พี่น้องติดตามครับ
ค่ะให้พี่น้องติดตามคือว่าช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพแล้วก็หลายๆช่องค่ะแล้วก็ให้พี่ให้น้องเฮา
ครับ
ได้ม่วนได้หาว ได้รุ่นแม่นบ่
ครับครับ
แต่ว่ารับรองว่าพี่น้องนี่หัวขวนจะว่าเหี่ยวเหี่ยวพุ่นล่ะโปรเจกต์หน้า
แม่ถามเล่าเล่าโอเคบ่แม่คุณยิ้มเราก็โอเคบ่เราก็บ่ได้
มีอีกฮะ
โอเค
โปร
เป็นหยัง
ครับ
เจกต์นี่โอเคบ่นี่
โอเคครับไม่เป็นหยังครับ
โอเคหยังโอเคแม่สอนบ่นี่
เสียเสียข่ายข่ายแม่เลยแต่บ่เป็นหยังแม่นบ่แม่
หืม
ครับ
เออ
อุตส่าห์คุยไว้
อย่า อย่าให้อย่าให้เสียเสียค่ายของคุณแม่สุภาพเด้ช่องครัวลำเพลินเด้เออจะเป็นดาราช่องข่อยเนี่ยอย่าให้เสียหน้าเสียตาเด้เพิ่นสิว่าเฮ้ยบ่สมความคุยมีแต่คุยเท่านั้นเท่านี้
ท่านขุนวะ
ว่าอีกเด้
ท่านขุนเนี่ย
คุณจะแตกเนาะหล่อนเนาะ
ว่าจะเอาที่สองในที่สาม
เออโอ้เราบ่ได้ว่าเอาที่หนึ่งเจ้าว่าเอาที่สองติ
โอ้โห
อ่า
โอ้ได้ที่สามก็โอเคแล้วเด้ล่ะ
อ่า
ผู้เฒ่าเนาะก็ซ้ำผู้เฒ่าล่ะเดี๋ยวเฮาจังหาโปรเจกต์ใหม่ค่ะพี่น้องว่าเฮาสิประมาณใดหรือจังใดแล้วก็สิเฮ็ดอีหยังแหน่คุณแม่สุภาพสิคิดอยู่ในสมองนี่ล่ะค่ะต้องมีโอโปรเจกต์หน้าโปรเจกต์หน้าต้องมีรอบที่สองอีกค่ะพี่น้อง
อันนั้นถ้าสามมีแต่ต่อให้สองโลกก่อน
อืมบ่บ่บ่
เจ้าบ่ต้องพาดพิงเขา
บัดนี้บ่ได้กินข้าวปุ้นอีกดอกข้าวปุ้นบ่เอาแล้ว
แม่นบ่แม่
ต้องหาโปรเจกต์อื่นมาอีก
เนาะบ่ต้องพาดพิงฮอดเขาเอาเจ้าของนั่น
บ่ บ่เอาบ่เอาข้าวปุ้นบ่เอาแล้ว หาหาแนวใหม่หาแนวใหม่ โอ้ยเอาน้องนี่นาอาบน้ำเลยติลูก
แม่ แม่
เดี๋ยวถ่ายจวดจัดฟาดไปอีก
แม่เอาแข่งเอาลุงยิมเอาแข่งกับน้องนีน่าดีกว่าเนาะถ้า
อืม
บ่
สิชนะน้องนีน่าบ่
เอาบ่ เอาบ่กับลุงยิ้ม
เอาอะไรคะ
สู้ลุงยิ้มไม่ได้
จะกินนั่นแล้ว
กินอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยว
กินอะไรก็ได้ที่ว่าจะแข่งกับลุงยิ้มเนี่ยเอาไหมคะ
กินอะไรก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยบ่แม่นดอกเด็กน้อยกับผู้ใหญ่แข่งกันบ่ได้บ่แม่นอันนี้เขาโผน้อยอันนั้นโผใหญ่
อืม แม่หน่อยถามความรู้สึกดูเป็นจังไดเสียชื่อบ่ท่านขุนเฮา
เออเออ
เออ บอกอยู่บัดรุ่นนี่เพราะ
ไม่เอา
บ่ฟัง
ว่าอยู่คือกินบ่ใส่น้ำยา
วางไว้เอา
น่ะ
แหกมันจะบ่
ที่หนึ่งครับ
เอ้า
ใส่น้ำยาแล้ว
เราบ่ใส่น้ำยาติแม่ตอนแรกนะ
ที่แรกเรากินบ่ใส่น้ำยากันยังมาเราอ่อนอีหลีไปกินเอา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 แม่ว่ามันก็แช่นตัว
บ่บ่ใส่ น่าเสียวคันบ่ใส่น้ำยาก็น่าเสียวอันน้ำปลาลงจักหน่อย ซีดน้ำปลาลง
บ่แม่น เฮาต้องเอาน้ำเทใส่ให้มันเป็นหมื่นๆก่อน
มือก้อนเนื้อแล้วก็น้ำปลาลงมันนัวเนาะ
อันนี้มันก็แขนเนาะ แขนน้ำยาบ่ใส่นะแขนมันก็เป็นอื่นยากกันตัว
งานอื่นอื่นไม่ใช่ลง
เอาลงไปก็ซัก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 มันมุนกับลวก
อืมโอ้ย เจ้าอย่าไปหาเฮ็ดเด้อบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดบ่มีแนวกินนี่อย่าฟ้าวนี่นะมานี่เดี๋ยวถ้าจวดจาดบักโม่บักแตง
กลืนกรอบกรอบเลย มา
อืม
มา
มาเร็วมาลูกมา
มาบักโม่บักแตงเร็ว
อืม
มาจวดจ้าดกับย่าแล้วมาลูกค่ะอาบ
เร็ว
เดี๋ยวบัดสิไปมาบอกพี่บอกน้องเร็ว
น้ำแล้ว
มาจะจานแล้ว
อาบน้ำทาแป้งแล้ว
อืม
มาเร็วๆค่ะมาโอ๊ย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 
มาโพดโพกันมาโพดโพกัน น้องนี่นะมามาเดี๋ยวค่อยเต้นลูกมานี่
เฮ้ยมา
มามาโพดโพก่อน
โปบักแตง
อืม
โอ้โปบักโมบักแตง
เอาบัดนี้พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ บัดนี้ จักหน่อยเฮาจังมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮาสิมีอีหยังหรือว่ามื้ออื่นเช้า
ครับคลิปหน้าครับ
คลิปมื้ออื่นเช้าเฮาจังว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดแบบใดจังใดคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ลูกกลับลูก
Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำช่องครัวลำเพลินบัดนี้สิไปได้บัดนี้เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าจังไหมจังว่ากันใหม่เอา จวด
จาด
จ้าด
จ้าป้า
ฟาดบึ้ม
ฟาดบึม
บึ้ม
โพดโพ
โพดโพ
โอ้
บักโม่บักแตง
พันนะ แตงพันนะ
จวดจาดเอา
ลงแบบ
เอาไว้โพดพ่อกันโพดพ่อกัน
เมาเมาหนมเมาเมาหนมจีนก็เอาไหมเอาไหม
โพดโพบักโม่
โพ บัก
โม่แตง
บักแตงจวด
จวด
จ้า
จาด
จาด
ป้า
ฟาด
ฟาด
บึ้มพัน
บึม
พันนะ
นะ